ไป Shopping Human Made แล้วก็ Hay แล้วก็แบรนด์อื่นๆที่ปูซานกัน วันนี้นะครับเราเริ่มต้นกันที่ Jeonpo Street ซึ่งเขาบอกว่าเป็น cafe street ของปูซาน เดินขึ้นไปเรื่อยๆครับ เดินขึ้นไปจนสุดเนินแล้วเราก็จะพบกับจุดหมายปลายทางของเราวันนี้ ชื่อว่าร้าน Nocliam นะครับ เป็น multibrand นะเป็น selected shop นะครับ ซึ่งเขาก็จะเป็นตึกใหญ่โตอยู่หัวมุมถนนเลยนะครับ แต่ว่าส่วนที่เปิดเป็นโซนช้อปปิ้งเนี่ยก็จะมีชั้น หนึ่ง ชั้น สอง แล้วก็ชั้น สาม ซึ่งที่นี่นะที่แวนรู้มาคือจะเป็นหนึ่งใน สอง ร้านนะครับในปูซานที่มี Human Made ขาย นอกจากนี้นะครับก็ยังมีแบรนด์ของแต่งบ้านเก๋ๆอย่าง Hay ด้วย หรือถ้าใครสายรองเท้านะครับสะสม sneaker ต่างๆ ที่เนี่ยก็จะมี Birken มี Keen นะครับแล้วก็มี Hoka Mizuno ด้วย จริงๆ ก็มีอีกหลากหลายแบรนด์นะครับ ส่วนถ้าใครชอบแนวแบบของมือสองนะครับ second hand อะไรเงี้ย จริงๆ มีหลายร้านเลยนะในถนนเส้นนี้ลองเดินเดินดูกันได้ เดินเพลินมากๆ คือแบบมีทั้งคาเฟ่ร้านอาหาร ร้านขนมของหวานเต็มไปหมดเลยนะครับ สามารถเดินยาวๆ จนกลับไปทะลุแบบแซมยอนได้เลยทีเดียวอ่ะใครตามหา Human Made ที่ปูซานนะครับ มีที่ร้านนี้แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่ชินเซเกนะครับที่ห้างอีกห้างหนึ่ง